สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ถนนพุทธสาครนะครับผม วันนี้นะผมก็ มาหาสำรวจ อาหารนะครับอาหารนะครับ ลาบก้อย นะ ลาบก้อยน้ำตกนี่แหละนะครับผม อยู่ข้างหลังผมนี่นะ ลาบก้อยส้มตำนะครับ อยู่ตรงยูเทิร์นพอดีนะครับอยู่ด้านหลังผมยูเทิร์นพอดีนะครับ อยู่ใกล้ๆร้านยางพุทธสาครนะครับผม เนี่ยร้านลาบก้อยส้มตำนะครับมีลูกค้ามาซื้อนะครับร้านจะอยู่ตรงยูเทิร์นพอดีนะครับไม่ไกลนะครับ ตรงไปนี่ไปพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ตรงไปนะ แล้วก็ด้านหลังไปก็จะไปกระทุ่มแบนนะครับด้านนู้นนะไปกระทุ่มแบนด้านนู้นนะครับ นี่นะร้านนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะแม่ค้านะครับ
อาศัยว่าเป็นคนชอบกินไง
อ๋อ
นี่พริกสดได้แล้ว
อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
อร่อยจ้า
อร่อยนะ
อร่อย จ้า อร่อย มาแวะชิมได้เลยนะจ้า
จ้า
จ้า ขอบคุณนะคะ
ครับ ร้านก็เป็นร้านเล็กๆนะครับอยู่ตรง อ่า ตรงยูเทิร์นนะครับอยู่ถนน พุทธสาครนะครับหรือว่าสายสี่ตัดใหม่นะครับนะ ที่เขาจะเขียนร้านส้มตำน้ำตกต้มอะไรเงี้ยนะ อยู่ตรงเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับอะไรนี่แหละนะ โชคชัยวัสดุก่อสร้างนะครับ นะ เนี่ย จะอยู่ตามนี้นี่นะครับ นี่เจ้าของร้านนะครับ ซื้อลาบบ้างครับผมนี่แม่ค้านะครับแม่ค้านะครับ
ค่ะ
แม่ แม่ค้าขายลาบร้านเปิดใหม่เปิดร้านนานยังครับ
เปิดได้ก่อนสงกรานต์ เจ็ดแปดวันเหรอคะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ ยังไงก็มาอุดหนุนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ วันนี้แหละวันนี้แหละผมจะมา ซื้อลาบนะครับผมเอาลาบกับ ต้มนะครับผมต้มแซบนะเอาแซบๆนะ
จ้า
แซบไหม
แซ่บจ้า
แซบนะ
จ้า มาอุดหนุนได้นะคะสวัสดีทุกๆคนค่ะ
<laughs> ครับ ครับเห็นนะใครผ่านมาแถวนี้นะครับก็ ฝากที่ร้านนี้ด้วยนะครับเพราะว่าร้าน ที่เขาเป็นร้านเปิดใหม่นะครับผม ก็ฝาก อ่าร้านด้วยนะครับร้านอันนี้ร้านลาบก้อย ลาบก้อยส้มตำนะครับ อยู่ใกล้ๆร้านยางผมนะครับผม เนี่ยร้านปลายางผมก็จะอยู่ ช่วงด้านหลังนะครับร้านปลายางนู่นนะมองไกลๆแหละ จะมองเห็นอยู่อยู่เส้นถนนเดียวกันนะครับผม นี่นะ เพราะว่าแถวนี้มันไม่ค่อยมีร้านลาบร้าน อาหารร้านก้อยอะไรอะไรพวกนี้นะมันจะหากินยากสักหน่อยตอนกลางวันนะครับแต่ว่าที่นี่นะครับถนนพุทธสาครเนี่ยก็จะมีอยู่นะครับ ร้านอาหารเนี่ยก็จะมีใกล้ๆกันอันนี้ เนี่ยนี่ร้านอาหารสองร้านนะครับใกล้กันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยก็คือจะอยู่ริมริมถนนริมทางนะครับ ใครอยากกินลาบก้อย ก็มาสั่งได้นะครับเนี่ยส้มตำนี่นะ นี่เนี่ย เนี่ย ส้มตำก็มีนะครับส้มตำก็มีนะครับ
ต้มเนื้อเปื่อยค่ะแซ่บแซ่บเด้อจ้าต้มเนื้อเปื่อยผัดผัดแตนเด้อจ้าเด้อลองมาชิมเบิ่งจ้ามีลาบมีก้อยมีส้มตำตำทั่วตำเตงขอบพระคุณมากค่ะ
อืม
ส้มตำจ้าตำปูปลาร้าจ้า แซ่บๆลองมาซิมเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องมาอุดหนุนได้เด้อจ้า
ก็
เบิ่งว่าฟันก่อน ใช่เด้อบ่
ไปละ
ก้อยเนื้อจ้าก้อยเนื้อแซ่บๆเด้อพี่น้อง
เนี่ย
อ่า
ก้อย
แซ่บๆจ้า
ก้อยมันต้องเหนียวเหนียวอย่างเงี้ยหนึบหนึบ
จ้าข้าวครัวครัวเองพี่ครัวเองค่ะ
อืม
แซ่บๆจ้ามาซิมเด้อค่ะสวัสดีค่ะทุกคนขอบพระคุณเด้อค่ะที่ไผแวะมาแล้วจ้า นี่จ้ะ
ก็แวะมาซื้อลาบที่นี่นะครับแล้วก็ มาถ่ายวิดีโอพี่เขาก็ ขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะครับผม พี่เขาก็ขอบคุณผมเยอะมากเลยนะก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับที่มาเปิดร้านกับข้าวให้ผมได้ลองมาชิมนะครับในที่ต่างๆนะครับ เนี่ยในบริเวณนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีร้านกับข้าวที่ผมต้องการกินอะไรเงี้ยนะ มันไม่ค่อยมีนะครับมันโล่งๆนะครับ ก็มีคนมาเปิดขายแบบนี้เราก็พอได้หาอะไรกินง่ายๆหน่อยนะครับ เนาะใครสนใจก็ แวะมาที่ร้านนี้ได้นะครับผมนี่นะ นี่แหละด้านหลังผมนี่แหละ เนื่องจากว่าวันนี้ผมก็มาซื้อลาบซื้อลาบที่นี่นะครับแล้วก็ได้เห็นได้คุยกับพี่เขานะครับผมว่าดูช่อง YouTube อะไรต่างๆพวกนี้นะพี่เขาก็มีความสนใจในการ ทำช่อง YouTube นะครับผมก็เลย ไหนๆก็ได้แวะมาแล้วก็เลยสอนพี่เขานะครับ ที่สอนพี่เขาสองคนเนี่ยทำช่อง YouTube นะครับผมชื่อช่องว่าป้าแตนลาบก้อยนะครับป้าแตนลาบก้อยนะ นี่นะ ก็ แวะมา แวะมาซื้อกับข้าวนะครับช่วงกลางวันตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วมั้งนะครับผมอยู่ถนนพุทธสาครนะครับ พุทธสาครแล้วก็สายสีตัดใหม่นั่นแหละบางคนเขาเรียกงี้นะ ฝากติดตามที่ร้านพี่เขาด้วยนะครับทำกันอยู่สองคนนี่แหละนะครับ เช้าถึงประมาณ หกโมงเย็นนะครับช่วงเช้านะ ช่วงเช้าก็ประมาณไม่รู้กี่โมงนะครับแต่ว่าเปิดถึงหกโมงเย็นนะครับ นี่นะ นะถ่ายไกลๆนะครับดูวิวนะครับ วิวก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ตอนน้องก็จะไปพุทธมณฑลสายสี่ตรงยูเทิร์นพอดีนะครับแล้วก็จะมี ไอ ร้านส้มตำ ส้มตำน้ำตก ต้มนะครับผม เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ร้อยแล้วใช่ไหมครับของผม
จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณเฮียมากจ้า
ขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณเหมือนกันครับฝากช่องไหมครับฝากช่อง YouTube ชื่ออะไรนะ
ฝากช่อง YouTube ป้าแตนด้วยนะคะ หัดทำใหม่ค่ะ ยังพูดไม่เก่ง ยังพูดไม่เป็น ต้องขอบพระคุณเฮียมากที่มาสอนจ้า ขอบคุณมากจ้าที่มาสอนจ้า
ได้ครับได้ครับโอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับบ๊ายบายหน่อยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ